ใน tutorial นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนสีเฉพาะจุดนะครับในภาพ อย่างเช่นในรูปนี้นะครับ ผมต้องการ เปลี่ยนสีเสื้อนางแบบนะครับ จากสีน้ำเงินเป็นสีอื่นนะครับ โดยใช้คำสั่งจาก กลุ่มคำสั่งของ Adjustment Layer นะครับผม มาดูวิธีกันเลยนะครับ กดปุ่ม Adjustment Layer นะครับ เลือก Hue and Hue and Saturation นะครับ นะด้านบนเนี่ย เราคลิกแล้วก็เลื่อนดูนะครับว่า ต้องการให้ สีเสื้อนางแบบเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ โดยไม่สนไม่ต้องสนใจนะครับว่า ส่วนอื่น จะเปลี่ยนสียังไงบ้าง เราให้ ให้เราเนี่ย หาสีที่เราต้องการก่อนนะครับ หาสีเสื้อที่เราต้องการก่อน อ่ะผมต้องการให้มันเป็นสีแดงนะครับ ปรับค่า saturate saturation ขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อ ให้เสื้อผ้ามีความสดของสีขึ้นมานะครับ อ่ะได้ประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีปัญหาใช่ไหมครับ ก็คือ อ่าพื้นหลังเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับผม เราจะมาแก้กันนะครับ เราจะเอาสีดำตรงนี้นะครับ ที่โฟกัส มาเทสีที่ ช่อง Mask ของ Hue Saturation นะครับ โดยการกดปุ่มนะฮะ Alternate นะครับ Backspace นะครับ เทสีดำเข้าไป จะเห็นว่า ภาพนะครับ ค่าเดิมสีสีเดิมของภาพเนี่ยจะแสดงขึ้นมานะครับ จากนั้น นะ ให้คลิกเครื่องมือ Brush Tool หัวแปรงใช้ขอบฟุ้งนิดนึงนะครับ ปรับค่า opacity ให้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้โฟกัสเป็นสีดำโดยการคลิกที่สวิตช์เนี่ยสลับนะครับ ให้สีดำ ให้สีขาวขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับ คีย์ลัดในการสลับสี foreground background นะครับ ก็คือกดปุ่ม X ปุ่ม X นะครับ บนคีย์บอร์ดจะสลับสี foreground กับ background นะครับ ทีนี้ เมื่อเราเลือกสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ระบายนะครับ ลงไปที่ ชุดของนางแบบนะครับ ปรับค่าหัวแปรงก็คือ บอใบไม้นะครับ ปุ่มบอใบไม้เนี่ยการขยายนะครับ ให้หัวแปรงมันใหญ่ขึ้นนะครับผม ทีนี้ไม่มีอะไรมากแล้วฮะก็คือ จะเป็นการเก็บเนียบซึ่งจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับจะต้องใจเย็นๆนิดนึงตรงนี้ ค่อยๆระบายไปที่เสื้อผ้าของนางแบบ จนสีแดงเนี่ยโผล่ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ในระหว่างนี้ก็ การเพิ่มลดหัวแปรงก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นจำคีย์ลัดไว้ ให้ดีแล้วก็ ใช้ให้มันบ่อยๆครับมันจะจำขึ้นมาได้เอง คีย์ลัดต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ก็พยายามเก็บให้เป็นส่วนๆนะครับมันจะได้ นะครับ ระบายเสร็จก็ มันจะได้เนียบนะครับผม ระบายเสร็จก็พยายามซูมอินซูมเอาดูนะครับ ว่ามัน ดีมันโอเคแล้วหรือยังนะครับผม ส่วนอื่นก็ระบายวิธีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบ เร็วๆแล้วนะฮะ ส่วนไหนมันเกินอย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้ สลับกันนะครับกดปุ่ม X ให้สีดำอยู่ด้านบนแล้วก็ ระบายนะครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่า มันใช้เวลานานตรงที่ เราต้องมานั่งเก็บเนียมนะครับผม นะครับ ลองทำกันดูนะครับ